เล่าเรื่องญี่ปุ่น ตอนที่ 1 ตัวตนญี่ปุ่น 50 นิสัยที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวญี่ปุ่น ความเคารพต่อผู้ใหญ่ ชาวญี่ปุ่นมีนิสัยที่เน้นความเคารพ และให้เกียรติต่อผู้ที่มีอายุมาก และมีตำแหน่งสูงขึ้นในสังคม ความเคารพต่อผู้ใหญ่นิสัยนี้เป็นหนึ่งในคุณลักษณะทางวัฒนธรรมที่สำคัญในวัฒนธรรมญี่ปุ่น มันหมายถึงการให้ความเคารพ และให้เกียรติต่อผู้ที่มีอายุมาก และมีตำแหน่งสูงขึ้นในสังคม การเคารพผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเป็นเวลานาน และมีความหมายอันสำคัญในการเน้นความสันติสุข และความเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมญี่ปุ่น การเคารพผู้ใหญ่ไม่เพียงแค่เรื่องของการใช้ภาษาที่สุภาพ และพูดจาต่อผู้ที่มีอายุมาก แต่ยังเป็นการมีพฤติกรรมที่เคารพ และให้ความเข้าใจต่อผู้ที่มีประสบการณ์และความรู้มากขึ้น การช่วยเหลือและดูแลผู้สูงวัยในครอบครัวเป็นสิ่งที่นิสัยนี้ส่งผลให้เกิดความสุข และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว นิสัยของการเคารพผู้ใหญ่ยังเป็นสิ่งที่เห็นได้ในสถานที่ทำงาน และในชุมชน โดยการเคารพผู้ที่มีตำแหน่งสูงขึ้นในองค์กรหรือชุมชนนั้นเป็นสิ่งที่ถือเป็นเกียรติและส่งเสริมความสามัคคีและความมั่นคงในสังคม นิสัยของการเคารพผู้ใหญ่ไม่เพียงแค่สร้างความสันติสุข และความเข้าใจในครอบครัวและสังคม แต่ยังเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับความเป็นสังคม ที่มีความเข้าใจและความร่วมมือกัน การเคารพ และให้ความเกียรติต่อผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความเชื่อมั่นในการมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นในสังคมญี่ปุ่น.